สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนู ชาเขียวนมชมพู มาเตรียมทำกันเลยจ้า ใส่น้ำแดงค่ะ จากนั้นใส่นมข้นจืดและนมสดจืดค่ะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำชาเขียวค่ะ กลิ่นหอมละมุนหวานน้อยเย็นชื่นใจค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ